สวัสดีครับ ชมรมคนรักองุ่น มีคนถามมาว่า การไว้เถาองุ่น ไว้ข้างเดียวให้เลื้อยไปข้างเดียวดีไหม คำตอบอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเถาองุ่นเลื้อยมาข้างเดียว มันจะใช้ระยะเวลานานและไกล อย่างต้นนี้ ช่วงปลายนี้ห่างจากโคนประมาณ 5 เมตร 5-6 เมตร 5 เมตรกว่าด้วย เพราะฉะนั้นการเลี้ยงเถาจะใช้เวลานานกว่าแยกเป็นสองฝั่ง ถ้าเราให้มันแยกซ้ายแยกขวา มันก็ใช้เวลาเพียงครึ่งเดียว จะเห็นได้ว่าช่วงต้นๆนี้ไม่ค่อยมีผลนะครับ ไม่ติดผล เพราะว่ากิ่งตรงนี้ออกมาก่อนมันจะแก่ก่อน แล้วเมื่อเราพลุนมันเลยระยะเวลาติดผลไปแล้ว มันก็เลยไม่ติดลูก มันจะมาติดลูกอยู่แถวช่วงกลางกับปลาย ซึ่งกิ่งจะแก่กำลังดี เพราะฉะนั้นถ้าไม่จำเป็นอย่าให้องุ่นเลื้อยไปข้างเดียวนะครับ ให้เลื้อยไปสองข้างเท่าๆกัน ด้วยระยะทางประมาณข้างละ 3 เมตร ให้เลื้อยแยกเป็นสองฝั่งซ้ายขวา แบบต้นนี้ อันนี้ไปข้างละ 3 เมตร เสาค้างตัววายอันนี้ห่างกัน 6 เมตร แบบนี้จะทำให้ซ้ายกับขวาโตพร้อมกัน และมีโอกาสเป็นลูกในปีแรกได้ดี อย่าปลูกห่างเกินไปครับ ระยะไกลระหว่างต้นไม่ควรเกิน 6 เมตรนะครับ อย่างเช่นในโดมนี้ของผม ระยะห่างระหว่างต้น 5 เมตรกำลังดีครับ ระยะห่างระหว่างต้นนี้กับต้นนู้นห่างกัน 5 เมตร เพราะฉะนั้นเถาองุ่นก็จะเลื้อยไปข้างละ 2 เมตรครึ่งในแต่ละต้น มันก็จะไม่ไกลเกิน อย่างต้นที่เห็นใบนี้เนี่ย 2 เมตรครึ่งข้างละ มันก็จะทำให้องุ่น โตได้เร็ว ส่งอาหารไปเลี้ยงช่วงปลายได้ดี ถ้าเราปลูก ห่างไป มันก็จะอ่อนแรงในการส่งอาหาร แต่ถ้าเราปลูกใกล้ไป มันก็เปลืองต้นพันธุ์และเปลือง ค่าดูแลรักษาเยอะ ระยะ 5 เมตรกำลังดีครับ 5 เมตรกำลังดี องุ่นเราก็ใช้ต้นพันธุ์น้อยลง แล้วก็ใส่พวกหัวสปริงเกอร์อะไรก็ น้อยลง การดูแลรักษาก็ง่ายครับ อย่าปลูกห่างเกินนะครับ ไกลสุดให้ 6 เมตรไปข้างละ 3 ก็ใช้ได้อยู่ แต่พยายามอย่าให้มันเลื้อยไปข้างเดียวไกลๆ 6 เมตรเลย มันจะทำให้ ออกลูกได้ดีตรงท้ายๆ ตรงต้นๆจะออกไม่ค่อยดีครับ ต้องรุ่นต่อไปถึงจะสม่ำเสมอรุ่นแรก ช่วงต้นจะไม่ดีครับ ปลูกองุ่นอย่าปลูกห่างเกินนะครับ ห่าง 5 เมตรกำลังดีครับระหว่างต้น การจัดการง่ายด้วยครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม กรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยครับ ขอบคุณครับ โอกาสหน้ามีอะไรดีๆจะมานำเสนอให้ดูใหม่ครับ